นี่อันนี้ก็งอกแล้วเนาะนี่เห็นไหม คือดึงมาไม่ได้ละ ดูรากโอ้โห ยาวมากเลยทุกคนนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้หนึ่งหกแปดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเพาะเมล็ดเซียนท้อนะคะ นี่ก็เป็นเมล็ดเซียนท้อที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะแกะเอาเมล็ดออกเนาะ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ วันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ก็จะมีกล่องที่มีฝาปิด แล้วก็กระดาษเช็ดชู่นะคะ เราก็ใส่กระดาษเช็ดชู่ลงไปในกล่องเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดใส่ลงไปในกล่องเลยค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำเช็ดชู่กบเมล็ดนะคะ นี่ พอนำเช็ดชู่กบเมล็ดแล้ว เราก็จะพรมน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ โดยไม่ต้องแฉะมากนะคะ ให้พอชุ่มพอค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดฝาให้สนิทเลยเนาะ ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ รอจนกว่าเมล็ดเขาจะงอกค่ะ โดยที่ไม่ต้องพรมน้ำหรือว่ารดน้ำเขาอีกนะคะ แต่ถ้ากระดาษเช็ดชู่แห้งก็สามารถพรมน้ำเขาได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูต้น เซียนท้อนะคะ ที่เราได้อบเขาไว้เนาะ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนกับอีกสิบห้าวัน เดี๋ยวมามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหม นี่ เขางอก เลยนะคะ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หน้าฝนเนาะ เป็นฤดูฝนพอดี ไหนดู อีกสามลูกนี้งอกหรือเปล่า โอ้โห ยังไม่ออกมาเลย อืม พอดีว่าเราเอาเมล็ดเขาเอาไว้ออกมาไว้นานเกินนะคะ นี่ นี่ นี่ไง นี่อันนี้ก็งอกแล้วเนาะเนี่ย เห็นไหม งอก สองเมล็ดแต่เมล็ดอันนี้คืองอกดีมาก ดู ดูรากยาวแล้วทุกคน เดี๋ยวกันนะ เอานี่ไว้นี่ก่อน ดูดูรากคือดึงมาไม่ได้ละ ดูรากโอ้โห ยาวมากเลยทุกคนนี่เห็นไหม รากเขายาวมากเดี๋ยวเราก็เอาลงดินแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องเอาออกจากทิชชู่ละเอาทิชชู่ลงดินพร้อมกันเลย นี่ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย